กลับมาติดตามข่าวกันต่อในช่วงนี้นะคะ แน่นอนว่าสัปดาห์นี้หลายคนก็รอเล่นน้ำสงกรานต์กันหลังจากที่ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้เล่นกันอย่างแบบเต็มที่เนาะสนุกสนานขนาดนั้น
ครับ อา
เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นภาพบรรยากาศของหลายพื้นที่ที่เริ่มจัดกิจกรรมสงกรานต์กันแล้ว อย่างที่ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี เรียกว่าเป็นการจัดงานวันไหลนะคะ แห่งแรกในประเทศไทย พี่น้องประชาชนก็พากันออกมาเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานได้ว่าคลายร้อนกันไปเลยทีเดียวแล้วค่ะไปดูบรรยากาศงานสงกรานต์ในงานวันไหลบ่อวินปี 2566 ที่ถนนสายหนองก้างปลาห้วยปราบและถนนสายอีเทิร์นซีบอร์ดทั้งขาเข้าออกหมู่ 7 ตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะก็มีประชาชนออกมาเล่นสาดน้ำสงกรานต์กันอย่างสนุกสนานนะคะซึ่งวันไหลบ่อวินนั้นจัดขึ้นเป็นแห่งแรกของประเทศไทยทุกปีอยู่แล้วนะคะโดยทางอบต.บ่อวินและสภ.บ่อวินก็มีการจัดโซนให้กับประชาชนเล่นน้ำสงกรานต์เป็นการรักษาประเพณีของไทยที่มีมาช้านานคือดูจากภาพที่ประชาชนพากันมาเล่นน้ำอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าปีนี้นะถือว่าน้อยกว่าทุกปีที่จัดงานน่าจะเป็นเพราะว่าอากาศร้อนอบอ้าวแล้วก็หนุ่มสาวโรงงานบางส่วนเนี่ยเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัดกันไปแล้วซึ่งทางอบต.บ่อวินได้ออกประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือให้ประชาชนที่มาเล่นสงกรานต์วันไหลสาดน้ำกันอย่างประหยัดส่งเสริมการเล่นสงกรานต์ตามวิถีไทยปลอดเหล้าปลอดภัยใช้น้ำน้อยนะคะและถ้าพบผู้ดื่มสุรามาขับขี่รถบนท้องถนนทางตำรวจก็จะจับกุมนำตัวไปพักผ่อนทันทีเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นนะคะ
อืม อืม
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือที่ศาลพระการสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองลพบุรีมีพิธีทำบุญใหญ่ศาลพระการเนื่องในเทศกาลสงกรานต์พร้อมอัญเชิญรูปหล่อองค์เจ้าพ่อพระการลงมาประดิษฐานบริเวณด้านหน้าทางขึ้นศาลพระการเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมส่งน้ำขอพรซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ขณะที่มูลนิธิศาลพระการได้มอบเงินจำนวนหนึ่งค่ะจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชและสนับสนุนเป็นทุนทรัพย์เพื่อสาธารณประโยชน์ในด้านสาธารณกุศลให้แก่สมาคมพลร่มไทยด้วยค่ะ ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะที่นิยมไปกันการท่องเที่ยวที่ชุมชนบ้านวังกะตำบลหนองลูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มาทำบุญใส่บาตรตามวิถีมอญด้วยการซื้อชุดใส่บาตรที่ชาวบ้านนำมาจำหน่ายพร้อมมีชุดพื้นเมืองทั้งเมียนมามอญกะเหรี่ยงให้สวมใส่ตักบาตรแล้วก็ถ่ายรูปฟรีซึ่งเป็นบริการที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะคะ หลังจากเสร็จสิ้นกิจกรรมทำบุญใส่บาตรก็เดินไปรับอากาศยามเช้าที่เย็นสบายบนสะพานอุตมานุสรณ์นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ให้เหตุผลว่าที่เลือกมาเที่ยวสังขละบุรีในช่วงนี้ก็คือหนีอากาศร้อนในเมืองแล้วก็หนีความแออัดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ
อืม อา